Hi everyone, this is the new class คลาสที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปก่อนปีใหม่ เพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสนี้อวยพรให้กับทุกๆท่านค่ะ ด้วยอำนาจแห่งคุณของพระรัตนตรัย และคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน และครอบครัวมีแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงาม และไม่ว่าจะเกิดกี่ภพกี่ชาติ ก็ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ บริวารสมบัติ ลาภ ยศ สรรเสริญสุข มรรคผลนิพพาน ให้เข้าถึงความสุขภายใน และได้เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาตินะคะ ค่ะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะ ทุกๆคน ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะลองมาทำแบบฝึกหัดเพื่อประเมินตัวเองดูค่ะ ว่าตั้งแต่ที่เราเรียนมาเราเข้าใจในสิ่งที่เราเรียนมามากน้อยแค่ไหน ก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำอยู่2 part นะคะ ก็ part แรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของให้เราสร้างประโยคคำพูด โดยจะให้ประโยคเป็นภาษาไทย แล้วก็ให้พวกเราแต่งประโยคเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนอีก part หนึ่งนะคะ ก็จะให้พวกเราตอบคำถามค่ะเป็นภาษาอังกฤษ โอเคนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยค่ะ ข้อแรก รูปภาพอยู่ในห้อง รูปภาพอยู่ในห้อง ข้อต่อไปค่ะ นั่นไม่ใช่นก นั่นไม่ใช่นก ข้อต่อไปนะคะ งูอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหม งูอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหม ข้อต่อไปค่ะ ใช่ งูอยู่ใต้ต้นไม้ ใช่ งูอยู่ใต้ต้นไม้ ข้อต่อไปค่ะ นั่นคือม้าในเทพนิยายใช่ไหม นั่นคือม้าในเทพนิยายใช่ไหม ข้อต่อไปค่ะ ไม่ นั่นไม่ใช่ม้าในเทพนิยาย ไม่ นั่นไม่ใช่ม้าในเทพนิยาย ข้อต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงไม่ได้อยู่ในห้องเรียน เด็กผู้หญิงไม่ได้อยู่ในห้องเรียน ข้อต่อไปค่ะ นั่นคืออะไร นั่นคืออะไร ข้อต่อไปนะคะ นั่นไม่ใช่สุนัข นั่นไม่ใช่สุนัข ข้อต่อไปค่ะ ใครอยู่ในรถ ใครอยู่ในรถ ข้อต่อไปนะคะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร ข้อต่อไปค่ะ นี่คือชุดฟอร์มใช่ไหม นี่คือชุดฟอร์มใช่ไหม ข้อต่อไปค่ะ อะไรอยู่บนพื้น อะไรอยู่บนพื้น ข้อต่อไปนะคะ นั่นคือวัว นั่นคือวัว ข้อต่อไปเลยค่ะ ถาดอยู่ที่ไหน ถาดอยู่ที่ไหน ข้อต่อไปนะคะ ส้มอยู่ในมือใช่ไหม ส้มอยู่ในมือใช่ไหม ข้อต่อไปค่ะ ไม่ ส้มไม่ได้อยู่ในมือ ไม่ ส้มไม่ได้อยู่ในมือ ข้อต่อไปค่ะ จานอยู่ที่ไหน จานอยู่ที่ไหน ข้อต่อไปเลยค่ะ นั่นคือคำตอบใช่ไหม นั่นคือคำตอบใช่ไหม ข้อต่อไปนะคะ ไม่ นั่นไม่ใช่คำตอบ ไม่ นั่นไม่ใช่คำตอบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ก่อนที่จะเฉลยก็จะมีเวลาให้พวกเราคิดสักครู่หนึ่ง โอเคไหมคะ เริ่มเลยนะคะ ข้อแรก รูปภาพอยู่ในห้อง รูปภาพอยู่ในห้อง คิดค่ะ ตอบค่ะ The picture is in the room. The picture is in the room. ข้อต่อไปค่ะ นั่นไม่ใช่นก นั่นไม่ใช่นก ตอบค่ะ That is not a bird. That is not a bird. ข้อต่อไปค่ะ งูอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหม งูอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหม Is the snake under the tree? Is the snake under the tree? ข้อต่อไปค่ะ ใช่ งูอยู่ใต้ต้นไม้ ใช่ งูอยู่ใต้ต้นไม้ ตอบค่ะ Yes, the snake is under the tree. Yes, the snake is under the tree. ข้อต่อไปค่ะ นั่นคือม้าในเทพนิยายใช่ไหม นั่นคือม้าในเทพนิยายใช่ไหม ตอบค่ะ Is that a unicorn? Is that a unicorn? ข้อต่อไปค่ะ ไม่ นั่นไม่ใช่ม้าในเทพนิยาย ไม่ นั่นไม่ใช่ม้าในเทพนิยาย ตอบค่ะ No, that is not a unicorn. No, that is not a unicorn. ข้อต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงไม่ได้อยู่ในห้องเรียน เด็กผู้หญิงไม่ได้อยู่ในห้องเรียน ตอบค่ะ The girl is not in the classroom. The girl is not in the classroom. ข้อต่อไปค่ะ นั่นคืออะไร นั่นคืออะไร ตอบค่ะ What is that? What is that? ข้อต่อไปค่ะ นั่นไม่ใช่สุนัข นั่นไม่ใช่สุนัข ตอบค่ะ That is not a dog. That is not a dog. ข้อต่อไปค่ะ ใครอยู่ในรถ ใครอยู่ในรถ ตอบค่ะ Who is in the car? Who is in the car? ข้อต่อไปค่ะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร ตอบค่ะ What is this? What is this? ข้อต่อไปค่ะ นี่คือชุดฟอร์มใช่ไหม นี่คือชุดฟอร์มใช่ไหม ตอบค่ะ Is this a uniform? Is this a uniform? ข้อต่อไปค่ะ อะไรอยู่บนพื้น อะไรอยู่บนพื้น ตอบค่ะ What is on the floor? What is on the floor? ข้อต่อไปค่ะ นั่นคือวัว นั่นคือวัว ตอบค่ะ That is an ox. That is an ox. ข้อต่อไปค่ะ ถาดอยู่ที่ไหน ถาดอยู่ที่ไหน ตอบค่ะ Where is the tray? Where is the tray? ข้อต่อไปค่ะ ส้มอยู่ในมือใช่ไหม ส้มอยู่ในมือใช่ไหม ตอบค่ะ Is the orange in the hand? Is the orange in the hand? ข้อต่อไปค่ะ ไม่ ส้มไม่ได้อยู่ในมือ ไม่ ส้มไม่ได้อยู่ในมือ ตอบค่ะ No, the orange is not in the hand. No, the orange is not in the hand. ข้อต่อไปค่ะ จานอยู่ที่ไหน จานอยู่ที่ไหน ตอบค่ะ Where is the plate? Where is the plate? ข้อต่อไปค่ะ นั่นคือคำตอบใช่ไหม นั่นคือคำตอบใช่ไหม ตอบค่ะ Is that an answer? Is that an answer? ข้อต่อไปค่ะ ไม่ นั่นไม่ใช่คำตอบ ไม่ นั่นไม่ใช่คำตอบ ตอบค่ะ No, that is not an answer. No, that is not an answer. ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ ก็จะให้ทุกๆคนตอบคำถามจากรูปภาพที่เราได้ดูนะคะ ก็จะถามเป็นภาษาอังกฤษ ทุกคนก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษด้วยเช่นกัน แต่จะให้เวลาคิดสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ ข้อแรก Is this a box? Is this a box? ตอบค่ะ No, this is not a box. No, this is not a box. ข้อต่อไปค่ะ What is this? What is this? ตอบค่ะ This is a hat. This is a hat. ข้อต่อไปค่ะ Is the sheep under the tree? Is the sheep under the tree? ตอบค่ะ No, the sheep is not under the tree. No, the sheep is not under the tree. ข้อต่อไปค่ะ What is under the tree? What is under the tree? ตอบค่ะ The ox is under the tree. The ox is under the tree. ข้อต่อไปค่ะ Is that an apple? Is that an apple? ตอบค่ะ Yes, that is an apple. Yes, that is an apple. ข้อต่อไปค่ะ Is the boy in the car? Is the boy in the car?
ตอบค่ะ Yes, the boy is in the car. Yes, the boy is in the car. ข้อต่อไปค่ะ What is that? What is that? ตอบค่ะ That is a boat. That is a boat. ข้อต่อไปเลยค่ะ Is that a snake? Is that a snake? ตอบค่ะ No, that is not a snake. No, that is not a snake. ข้อต่อไปเลยค่ะ Is that a pig? Is that a pig? ตอบค่ะ Yes, that is a pig. Yes, that is a pig. ข้อต่อไปค่ะ Where is the clock? Where is the clock? ตอบค่ะ The clock is in the classroom. The clock is in the classroom. ข้อต่อไปค่ะ Is the bottle on the floor? Is the bottle on the floor? ตอบค่ะ No, the bottle is not on the floor. No, the bottle is not on the floor. ข้อต่อไปค่ะ Is this an umbrella? Is this an umbrella? ตอบค่ะ Yes, this is an umbrella. Yes, this is an umbrella. ข้อต่อไปค่ะ Who is in the room? Who is in the room? ตอบค่ะ The woman is in the room. The woman is in the room. ข้อต่อไปค่ะ Is that a picture? Is that a picture? ตอบค่ะ Yes, that is a picture. Yes, that is a picture. ข้อต่อไปค่ะ Where is the book? Where is the book? ตอบค่ะ The book is on the table. The book is on the table. ข้อต่อไปค่ะ Is the egg on the chair? Is the egg on the chair? ตอบค่ะ No, the egg is not on the chair. No, the egg is not on the chair. ข้อต่อไปค่ะ Who is under the table? Who is under the table?
ตอบค่ะ The girl is under the table. The girl is under the table. ข้อต่อไปค่ะ Is the glass in the hand? Is the glass in the hand? ตอบค่ะ No, the glass is not in the hand. No, the glass is not in the hand. ข้อต่อไปค่ะ Is the ice cream in the glass? Is the ice cream in the glass? ตอบค่ะ Yes, the ice cream is in the glass. Yes, the ice cream is in the glass. ข้อต่อไปค่ะ What is on the blackboard? What is on the blackboard? ตอบค่ะ The sentence is on the blackboard. The sentence is on the blackboard. เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกๆคนสำหรับแบบฝึกหัดทั้งสองแบบที่ทุกคนได้ทำมา ก็คิดว่าทุกคนคงจะทำได้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจในสิ่งที่เราได้เรียนมาทั้งหมดจนถึงคลิปนี้ และนี่ก็คือการเรียนของ The New Class คลาสที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ ให้คนที่เรารักหรือคนที่เรารู้จักได้ดูกัน ถ้าใครชอบก็สามารถกดติดตามกันได้ ใช้ชื่อช่องใน YouTube ว่า เรียนภาษาอังกฤษชิวๆกับ The New Class Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่ See you soon.